สวัสดีครับมาเจอกันอีกแล้วนะครับกับพี่เก่งอดิรัตน์แนบเนียนนะครับหนึ่งในทีมงาน300เบต้าทีมลูกศิษย์อาจารย์น้อยพี่พรคนสวยๆนะครับวันนี้นะครับ ในช่องชีวิตอดิรัตน์นะครับพี่เก่งก็จะมีปลาโปรนะครับมาแบ่งปันเหมือนเช่นเคยนะครับ โปรเดือนนี้อาจจะมาช้าหน่อยนะครับแต่ก็มานะครับ ก็โปรนะครับชุดนี้นะตัวหน้านะครับคู่หน้าเป็น Red Galaxy นะครับผู้เมียนะครับ คู่หลังนะเป็น คู่ multicolor นะครับเป็น multicolor นะตัวผู้ตัวเมียก็เหลืองทั้งคู่นะครับเหลืองทั้งคู่เลยนะครับ ชุดนี้นะครับ เปิดที่480นะครับ480นะ ใครไวใครได้นะครับพิมพ์คำว่าจองนะครับ480นะครับพิมพ์คำว่าจองนะครับแล้วก็ slash ชื่อ Facebook ไปเลยนะครับพี่เก่งติดต่อส่งรายละเอียดก็สามารถโอนได้เลยนะครับ ก็จะจัดส่ง ปลาให้นะครับในวันพุธนะครับจะปิดรับประมูลนะครับ ในวันจันทร์นะครับหรือถ้าใครจองแล้วสะดวกปิดไปเลยก็ปิดได้เลยนะครับอันนี้นะครับชุดนี้นะมี4ตัวด้วยกันนะครับในตัวผู้ตัวเมียนะ480นะครับบวกค่าจัดส่งเรียบร้อยแล้วนะครับในนี้เลยนะครับ ชุดแรก ชุดที่1นะครับ ชุดที่2นะครับโปรชุดที่2นะครับตัวผู้ตัวหน้านี้เป็นเสาอัมพันธ์นะครับลอกดำเครื่องออกส้มเลยนะครับตะเกียบสวยนะครับพอมีเลือด ปลาป่า super red นะครับส่วนตัวเมียที่จับคู่ให้นะครับเป็นเครื่องเหลืองนะครับมีดอทดาวดอกเนื้อดำเหมือนกันนะครับ ส่วนตัวหลังนะครับเป็น Orange Galaxy นะครับ Orange Galaxy นะครับ แล้วก็ตัวเมียนะครับตัวเมียก็เป็นสีออก Red Galaxy นะครับ แต่เป็นคอกเดียวกันนะครับนี่ ปลาชุดนี้4ตัวนะครับชุดที่2ก็ พิมพ์จองและ slash ชื่อ Facebook นะครับชุดนี้นะครับปิดที่580นะครับรวมค่าจัดส่งเรียบร้อยนะครับเวลาปิดก็วันจันทร์เหมือนเช่นเคยนะครับนี่ ใครพิมพ์จองก่อนก็มีสิทธิ์ก่อนนะครับ พิมพ์จองก่อนก็ทัก inbox มาหาเฟซพี่เก่งเลยอดิรัตน์แนบเนียนนะครับ โอนไวด้วยก็ได้ไวด้วยนะครับจะจัดส่งให้วันพุธ เหมือนชุดที่1เลยนะครับ สวัสดีครับเราก็มาถึงชุดที่ 3 ของเราแล้วนะครับชุดที่ 3 เราก็มี 4 ตัวด้วยกันนะครับสายเลือดก็เป็น เสานินนะครับ เข้ากับมุกทองเนื้อดำหรือดำมุกทองเลือดเสานินนั่นเองนะครับแต่ชุดนี้นะ ทั้งตัวผู้ตัวเมีย4ตัวนะครับนี่เป็นเครื่องสีเหลืองทั้งหมดเลยนะครับเป็นเครื่องสีเหลืองทั้งหมดเลยนะครับ ชุดนี้นะ ก็ถ้าคนสนใจนะครับก็พิมพ์จอง slash ชื่อ Facebook นะครับเหมือนเช่นเคยนะครับชุดนี้ก็มีคนถามเยอะเลยพี่เก่งมีปลา ดำมุกทองที่ราคาย่อมเยาไหมนะครับก็มีชุดนี้เลยนะครับ4ตัวสุดคุ้มนะ เอาไปเลยนะครับเอาไปทำเลยนะครับปลาก็ตำหนิตามคลิปวิดีโอนี้เลยนะครับ ก็นะครับเปิดที่680นะครับ680ราคาเบามากนะตัวเมียก็ท่อไข่นำนะครับยื่นออกมาเป็นสีขาวชัดเจนเลยนะครับนี่นะพร้อมตัวผู้ก็เครื่องกระโดงหางใหญ่นะครับนี่ตามนี้เลยนะครับ680นะครับ พิมพ์จอง slash ชื่อ Facebook นะครับใต้คอมเมนต์เลยนะครับชุดที่3นะพิมพ์ชื่อชุดด้วยนะใครเอาชุดที่1ก็ชุดที่1จองและ slash ชื่อ Facebook นะครับนี่ติดต่อใครโอนก่อนได้ก่อนนะครับ ตามนั้นเลยนะครับแต่ให้สิทธิ์คนจองคนแรกก่อนนะแล้วก็ ถ้าใครติดต่อมา inbox นะครับในเฟซพี่เก่งไวก็คนนั้นนะครับนี่ตามนี้เลยนะครับก็ถ้าคนแรกไม่ได้ก็ คนถัดไปนะ ถ้าคนแรกมีปัญหาไม่เอานะคนถัดไปเดี๋ยวพี่เก่งจะติดต่อ ถัดต่อไปนะครับตามกฎกติกาเหมือนเช่นเคยเลยนะครับนี่คือชุดที่3สวัสดีครับมาเจอกันอีกแล้วในชุดที่4นะครับนี่เป็นชุดโปรนะ คู่แรกนะครับก็เป็น Red Galaxy นะครับนี่พร้อมตัวเมียนะครับพร้อมตัวเมียนะครับนี่พร้อมตัวเมีย เป็น Red Galaxy นะครับ Red Black นะครับ คู่ที่2นะครับก็เป็น multicolor นะครับเป็นคอก multicolor นะครับนี่เป็น ออกเป็น dot เลยนะครับ multicolor dot dot นะครับนี่2คู่นี้ชุดที่4นะครับ แบ่งปันโดยในราคาย่อมเยานะครับนี่พี่เก่งเพิ่งตักขึ้นแก้วมาเลยนะครับนี่มีวอร์ดแล้วปลาสมบูรณ์นะครับนี่ ตักขึ้นแก้วมาเลยอันนี้ตัวเมียนะครับนี่ นะนี่เป็นมุกเป็นหน้ากากด้วยนะครับ ชุดนี้ก็แบ่งปันที่480นะครับรวมค่าจัดส่งเรียบร้อยแล้วนะครับชุดที่4นะ ใครอยากได้นะครับราคาเบาๆเอาไปทำกันเลยนะครับพี่เก่งจับคู่ให้แล้วเรียบร้อยนะครับ พิมพ์ ชุดที่4จอง slash ชื่อ Facebook เลยนะครับนี่480นะครับ ชุดที่4ชุดที่5นะครับก็มาเป็นคู่เหมือนเช่นเคยนะครับเป็นคอก multicolor นะครับนี่ตัวนี้เป็น base เหลืองดำนะครับเหมือน Yellow Tiger เลยทั้งผู้เมียนะครับนี่ นะครับแล้วก็อีกคู่หนึ่งนะครับเป็น base แดงส้มนะครับแล้วก็เกรดออกสีฟ้านะครับทั้งผู้เมียเลยนะครับ และอีกคู่หนึ่งนะครับเนี่ยเป็นออก dot นะครับเครื่องเป็น multi เลยนะครับเป็น Nemo เลยแต่ตัวออก dot dot นะครับนี่นะครับ ชุดนี้นะครับ ชุดที่5นะครับทั้งหมด6ตัวนะครับก็ พิมพ์จอง slash ชื่อ Facebook ชุดที่5นะครับชุดนี้ ที่ราคา580นะครับ580นะครับรวมส่งเรียบร้อยแล้วนะครับใครชอบพิมพ์จองเลยนะ พิมพ์จองเลยนะครับ ปลารูปทรงใช้ได้ทุกตัวนะครับ ทั้งตัวผู้ตัวเมียนะเดี๋ยวพี่เก่งจัดส่งให้ในวันพุธนี้นะครับสำหรับคนปิดนะครับแต่ปลาเพิ่งคัดมาอยู่ในแก้วเลยนะครับนี่3คู่6ตัวสำหรับชุดที่5นะครับ580รวมส่งเรียบร้อย ชุดที่6นะครับชุดที่6เป็น ดำมุกทองเลือดโกไลท์นะครับนี่ตัวเมียนะตัวเมียลอกดำเลยนะครับแล้วก็ มีดอทดาวตามตัวนิดหน่อยนะครับส่วนตัวผู้นี่ ลอกดำแค่หัวนะแต่เนื้อดำตะเกียบเดี่ยวนะครับใช้น้ำจะย้วยหน่อยนะครับอย่าตกใจนะครับเพราะว่า เกิดจากการกัดกันในคอกนะเพราะปลา ชุดนี้นะครับเป็นปลาเลี้ยงบ่อรวมนะพี่เก่งเอาคัดขึ้นไม่ทันนะครับแต่เอามาแบ่งในราคาย่อมเยาไปทำแล้ว เป็นจำนวนอย่างแน่นอนนะครับนี่ดำมุกทองเป็นจำนวนแน่นอนนะแต่ปลาเลี้ยงในบ่อรวมนะครับ เอาไปทำให้เขาแข็งแรงนะครับแล้วก็รัดลูกได้เลยนะครับปลาอายุประมาณ 3.5 เดือนถึง เกือบ4 เดือนแล้วนะครับ 3.5 เดือนกว่าๆแล้วนะครับพี่เก่งจำไม่ได้ แน่นอนนะครับเนี่ยตัวผู้นะตัวผู้กระโดงใหญ่นะฐานกระโดงใหญ่หางสวยนะครับนี่ตะเกียบเดี่ยวนะแต่ชายน้ำย้วยเพราะเขากัดกันในคอกนะครับนี่ กัดกันในคอกนะครับนี่ตัวเมียลอกดำเลยก็จัดตัวผู้ลอกน้อยกับตัวเมียลอกเยอะไปให้นะครับจะได้ แมทกันนะครับลูกออกมาจะได้มุกกระจายกระจายนะครับนี่ตามนี้เลยนะครับ พิมพ์จองและ slash ชื่อ Facebook นะพิมพ์ชุดที่6จอง slash ชื่อ Facebook นะครับนี่680นะครับ680นะครับ ชุดนี้ อย่าลืมเข้ามาร่วมสนุกกันนะครับก็ชุดนี้ก็เป็นชุดสุดท้ายนะครับชุดที่6ของรอบนี้นะครับรอนะครับติดตามช่องชีวิตอดิรัตน์ดูนะครับว่าจะมีโปรอะไรมาแบ่งปันอีกนะครับ โปรชุดนี้ก็พี่เก่งก็ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ